ເອົາอันกระโปรงไม้กิ้งคืออันนั้นสะคือได้เอามามัดเอาบ่แม่นติ
มันมีหลายรุ่น
โอ้มีหลายรุ่นรุ่นที่แบบเป็นหูเลยก็มีเนาะ
เพิ่งได้คันว่าอันเอวรุ่นไฟไปแล้วเบิดเลย
<laughs>
ถ่ายรูปดูมาถ่ายเอาแต่เบื้องต้น
ไม่อันเจ้าแล้วละไม่เจี๊ยแล้วละเรียบร้อยเลยพี่น้องประมาณนี้เลย ของน้องไม่บ่ได้เอามาของแท้เลยเป็นเงินพี่น้องเอ้ยเป็นเหรียญเป็นเงินใส่เงินได้ เงิน
แต่เก้าเรามีแต่สองอันนี้สามอันนี้จะมาเป็นอย่าง
โอ้งามขนาดเลย งามงามเวลาน้องแต่งตัวเต็มที่เต็มยศก็งามอีกแบบได้ยังไม่ได้แต่งหน้าด้วยนี่เนาะโอ้ขนาดหน้าสดๆขนาดหน้าสดๆก็ยังขาวก็ยังงามพี่น้องเบิ่งไกลๆเลย
อืม
<laughs> ใส่สุดได้สุดมงสุดอย่างมาหากก็ได้ใส่ปีแรกก็จะฟ้าให้เขาลักไปได้ <laughs> บุญกินเจียงมากเขาลักเอาไปแล้วแล้วล่ะ หมายถึงลักคนนะนะ <laughs> ยังบ่ฟ้าวให้ลักเนาะเอาสบายดีสองสาว
สบายดี
สบายดีมื้อนี้ไอ้สิได้เบิ่งอันสุดเผ่ามงอยู่บ่มื้อนี้
ได้
ได้เนาะใส่ให้ไอ้เบิ่งหน่อยเด้ออันใดพ่อกับนุ่งคือกันพ่อก็ใส่สุดมงเด้อ
ไอ้เพิ่นยัก
สุดมงของผู้ชายเมื่อนั้นเข้าไปเห็นเมื่อนั้นเฮาก็ค้ำอยากได้เอาไว้มาใส่กินเจียงเนาะสุดประมาณ5-6แสนนี่ละของผู้ชาย
บ่ใส่ บ่ฮอก
ของเจ้าพันล้านปลายไปถ้ามีเครื่องประดับแพงๆเนาะ
เดี๋ยวเราดึงมีการลอยไปเนี่ยนะอันนี้นะเครื่องก็ยังเครื่องก็ตัดเนี่ย
เออของไม่เก่งพาไม่เก่งไปซื้อมันนั้นได้ครบเลยเขาซื้อ1,200,000กับ
ต้องการ
80,000ได้หมดทุกอย่างเลยได้หมวกได้อย่างได้เครื่องอยู่ในอันห้านเอื้อยนั่นน่ะเนาะถือมันสิถือกว่าเขาเจ้าเอามาขายอยู่ในงานบุญได้ขายอยู่งานบุญนั่นแพง
ก็มานะแล้วนู้น
ไปไปเริ่มเลย ตามมาว่าสั่นไปสั่นไปตามไปน้องเพิ่นสิไปใส่สุดเผ่ามงให้บ่าวเพลินเบิ่ง
ไป มันมาวันนั้นเบิ่ง
เขาไปซื้อมื้อนั้น พาไมเก่งไปซื้อสุดมงมื้อนั้นก็เจ้าบอกว่า อันเป็นเคยอันมงต้องมีอันสุดมงได้เขาเจ้าบอกเฮา <laughs>
อ๋ออะไรเนาะ
รู้จักต่อ
อืมไปใช้กันเนาะ
เลยใส่งามๆเลย
หมายว่าคนฮับไปเป็นห้อง
ไหนสูอีสูหยา
这是蛮什么的？
ของไมกิ้งได้ซะ นี่น้องไมกิ้งของน้องไมกิ้งก็มี
那叫几点？
มื้อนั้นบ่าวเพิ่นพาน้องไปซื้อมื้อนะบ่าวเพิ่นยังบ่ได้เห็นน้องใส่นะ สิเป็นครั้งแรกเลยเห็นใส่ละเห็นใส่ตอนลอ
โอ้ย nó lúa mà ตันพบ
งสุด นี่น้องแต่งตัวสดๆให้เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย น้องไมกิ้งกับน้องไมเจี๊ย
ลูลูกันเรียนมาไหนเตี้ยน่ะเตี้ยเชื่อนะว่าเชื่อ
เอาอันกระโปรงไมกิ้งคืออันนั้นซะคือได้เอามามัดเอาแม่นติ
เนี่ย อันนั้นไม่แน่เลย
มันมีหลายรุ่น
โอ้มีหลายรุ่นรุ่นที่แบบเป็นหูเลยก็มีเนาะบ่แม่นเป็นหูเป็นยางเยอะนะ เอามานุ่งได้เลย ออกมาในน้องสิแต่งแบบเป็นแนวกระโปรงพี่น้องมันมีสองแบบได้สิมีเสื้อแล้วก็เป็นกระโปรงบางรุ่นก็เป็นอันส้งบางรุ่นก็นุ่งเป็นส้ง บางรุ่นก็นุ่งเป็นกระโปรงเนาะ ในของน้องไมเก้งสิเป็นแบบมัด แบบมัดเอา แบบมัดเอานี่
มันจิค่ะ
แอวรุ่นใดก็นุ่งได้หมด
แอวรุ่นเอื้อยฟาร์มสิลงได้บ่
กันประมาณนี้
พอดีเลยพอดีฮอบเลย คันแอวอ่ะน้องฟาร์ม
ใส่ลองมึงดู สมมุติเอื้อยฟาร์มใส่หน่อยเพิ่นว่านั่นน่ะ
เอาลองมึงดูฮะ
ตั้งไปแปลงฮะ
ก็มีตัวใหญ่กว่านี้อีกไอ้ฟาร์มไม่ว่าไอ้ฟาร์มตัวสูงแล้วก็มีตัวอันใหญ่กว่านี้ ไม่ว่าเขาอยากเอาตัวนี้
เพิ่งเด้อคันว่าอันแอวรุ่นใดก็ได้หมดนะ
ใส่
มาท่อนมันเจีย
แน่
<laughs>
มันตัด
กับพอดีเลยเด้พอดี
อันนี้สิไปพอดี
<laughs>
เด็กตัวใหญ่แบบนี้
จ้ะ อยากตัว
เออ
อยากจะงานใน
เออตัวนั้นตัวน้อยของมือกิ่งน้อย
อันนี้
นี่
น่ากู
ต้องแบบนี้เออแต่ว่าฉันโพสอันนี้นะ
มันก็มีตัวยาวกว่านี้
ก็เขินๆแบบนั้นแหละงาม
อันนี้ก็ยังบ่พอนี่
หนึ่งน้อย
เออ แต่ว่าได้อยู่ตัวนี้นะ
ได้นุ่งได้อันนี้ เอาลองนุ่งมือด้วย <laughs> คือเลยเนาะ
น้องก็น้อง
โอ้งามงาม
พร้อมกันแล้วไทย
เออไม่เจี๊ยบก็จะมานุ่งสุดดีก็
พี่มาไว้พี่
ไม่เจี๊ยบ
นุ่งเสื้อบ่ได้
เก็บ
ได้
ได้
มาไว้พี่ เออ
ไม่เจี๊ยบก็จะง่ายเรา
เครื่องประดับก็มีครบ
เอ้า ต้องนุ่งเสื้อก่อนบ่แม่นติ
เออ ซ้ำบนนุ่งเสื้อก็ได้ เสื้อก็ได้ มองคันแนวซ้ำก็ใส่หมวก
ຊຸດເດັກນ້ອຍກໍມີແຕ່ໂຕງາມ
ນ້ອງເປ
ເບິ່ງຊິໄປນຸ່ງໄດ້ ນຸ່ງບໍ່ໄດ້
ໆ ນຸ່ງໄດ້ ນຸ່ງບໍ່ໄດ້ບໍ່
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ດອກ ສຸບແຂນກໍຍັງບໍ່ເຂົ້າ.
<laughs> ໃກ້ແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ ໃກ້ຊິຮອດອັນງານບຸນກິນຈຽງແລ້ວເດ້ນີ້ ອີກຈັກໜ້ອຍ ເດືອນນີ້ແລ້ວນີ້ ແຕ່ວ່າໜ້າຊິອີກ
ມີ
ບຸນກິນຈຽງກໍເປັນເดือนນີ້ ກໍຊິເປັນຊ່ວງວັນທີ 30 31 ແລ້ວກໍວັນທີ 1 ທີ 2 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາງຄົນກໍກິນຍາວຮອດວັນທີ 5 ທີ 6 ກິນຈຽງ.
ໄອ້ເພິ່ນນົມໃຫຍ່ໂພດໂລດ
<laughs>
ນົມໃຫຍ່ໂພດ ໃສ່ບໍ່ໄດ້.
ລາວວ່າແມ່ເພິ່ນບອກວ່ານົມໃຫຍ່ໂພດ ໃສ່ນຸ່ງບໍ່ໄດ້. ມາກິນແລ້ວລະແຕ່
ໂອ້ ໝົດແລ້ວເນາະ.
ໂອເຄ ຊື້
ໄດ້ນຳເຂົາຊື້ ສູງໂພດ. ເອີ
ເອົາແລ້ວ ຕົງໄປແລ້ວ ອີກທີ່
ງຽບດີກວ່າ ອະໄລນະ?
ເກາະ ເກາະ ມາປາ ມັນເຈີ ເຈົ້ານ້ອຍມາເຈົ້າສາວ
ເສັ້ນບໍ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ ບໍ່ພໍ ເສັ້ນນີ້ບໍ່ພໍ ເສັ້ນນີ້ນະ ເສັ້ນນີ້ນະ.
ໂອ້ ບໍ່ເຖິງ ຕ້ອງໄປສັ່ງເຮັດພິເສດລະ ກໍເກີດວ່າຢາກໄດ້ນີ້.
ຕຸ້ຍ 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 ຕຸ້ຍ.
ເສື້ອຢູ່ໃນບໍ່ແກ້ວ ສົ່ງກໍບໍ່ໄດ້ແກ້ວ ມາກິນແລ້ວລະຕິ. ຕົວນີ້ບໍ່ພໍຕິ.
ງາມຂະໜາດເລີຍ.
ໜ້າຊິບໍ່ພໍເນາະ ຕົວນີ້ ພໍດີຕິ.
ອໍ ອັນແບບນີ້ເນາະ ທີ່ວ່າເຈົ້າຢາກໄດ້ມື້ນັ້ນຫັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ເນາະ ມັນໃສ່ບໍ່ຮອດຂາ ທີ່ຈິງແລ້ວໃສ່ຮອດແຕ່ແຖວເຂດຫົວເຂົ່ານີ້. ເອີ ໃສ່ຮອດແຕ່ນີ້ ທີ່ຈິງແລ້ວໃສ່ຮອດແຕ່ນີ້.
ไปอันสั้นเลย
ได้แล้ว
กินเจียงปีนั่นน่ะ มีเจ้าได้เนาะ
ไอ้เพิ่น
อ้ายถ่ายเอาเหมือนนั้นเด้ อ้ายก็ว่าอยู่คือเจ้าดอกอ้ายก็ยังถามไม่ใน
ฟันได้
ไม่เก่งอยู่
ฟันก็ไทยได้
บุกแกฮะ
เจ้าก็ไทยได้ค่อยเนาะตอนกินบุญกินเจียนนะเนาะ
คือสิได้อยู่ติ
ถ้าได้ตอนอันไม่นู้เขาไม่เกี้ยย่างเลยไอ้ฟาร์มไทย
ได้ อืม ค่อยก็ไปเห็นในคลิปมัน
อ้ายเห็นสิเจ้าเต้นนั่นงานกินเจียงอะเด้เขาเจ้าเต้น
บ่ใส่แล้วอันนั้นนะ
ผู้มาคะ
บ่ใส่แล้วอันนั้นนะ
ได้
อย่าบ่ใส่
หน่อย พอดี
อย่าบ่ใส่ ไอ้เจ็บบ่
แล้วก็มั่งขอเลยจับกล้องอ่ะ
แบบนี้เนาะ
กล้อง กล้องเหรอ
ถ้าจะทางถึง
โอ้งามงาม
ได้แล้ว
พอดีเลยได้ถ่ายรูปแล้วบัดนี้
ลูกอ๋อ
เขาพันเอาทีนี้
เออมันจริงอ่ะ
ลองสวมดูดูฮะ
ใส่บ่เข้า
เขา
เขา
ไม่กิ้งใส่มึงดู
บอกค่อยตัวน้อยเดี๋ยวค่อยตัวมอง
บ่มากิ้งใส่ให้ฟังดู
ของมันต้องมีเนาะพี่น้องเนาะก็เจ้าสิไว้แต่ง ในมือสำคัญสำคัญ เป็นมือกินเจียงมือเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดคอง ผูกคอต่อแขนเฮ็ดแก้วเฮ็ดดองก็จะใส่ชุดเผ่าม้งได้ทางนี้
มือต่ำตรงนี้เด้อ
เบิ่งดู
ระวังตามสายมงเด้อ
โอ้ใหญ่พุ่นน่ะ
<laughs>
ถ่ายรูปดูมาถ่ายเอาแต่เบื้องซึ่งนะ
ได้แล้ว
ไม่อัน เจ้าแล้วละ
ได้แล้ว
ไม่เจี๊ยแล้วละ
จะเกิดไม่มี
เรียบร้อยเลยพี่น้องประมาณนี้เลย ของน้องไม่
เป็นล้างอัน ง่ายๆมันให้พอบึ้ง
โดย
ยามเบิ้งน้องเนี่ย
<laughs> เอาไปล้างเอาไปเป็นรูปเป็นแผ่นใหญ่เนาะเพราะเพิ่นอยากได้รูปแผ่นใหญ่พี่น้องเอ้ย
แต่ละดอก โล่โล่ ดาวโล่โล่ค่ะดาวโล่
เอาเก็บไว้เบิ่ง
ยู
แม่เนี่ยเดี๋ยวจะก็หม
บ่
ไอ้ที่
เพิ่นถามว่าเพิ่นจักใส่บ่ซั่น บ่เพิ่นทำหน้าที่เป็นตากล้องพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ว่าแต่งเนื้อแต่งตัวของชนเผ่าบ่เพิ่นเอามาให้เบิ่งบ่ได้มีเห็นได้แบบนี้ยากที่สิเห็น
เอออยู่มา
ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วมื้อนี้เขาเจ้าได้ใส่เขาเจ้าใส่ให้เฮาเบิ่ง ยังบ่ฮอดมื้อฮอดงานดอกฮอดมื้อฮอดยามดอกแต่ว่าเขาเจ้าเอามาใส่ให้เบิ่ง
เราก็คนแม่ว่ะ เนี่ยน้ำมันให้ผีป่ะ แม่เนี่ยอีชาอีชาหนูชูๆนะ
แน่
ไม่ของไมกิ้งมีหมวกหรือยัง
เจ้าบอกมา
บ่ได้เอามา
อยู่มองไม่
หมวกของเจ้าเป็นแบบไหนอ๋อหมวกเจ้าแบบเป็นแบบนั้นเนาะ เออไมกิ้งแล้วละ
แม่แล้ว
ใส่ไอ้คอเบิ่งดูเอาเบิ่งแต่อันลุ่มจนฮอดพื้นเอ้ยตั้งแต่พื้นจนฮอด
บ่ต้องเบิ่งเกิบ
หัว <laughs> โอเคพี่น้องโฟกัสที่สุดพี่น้องเอ้ยงามขนาดเลย อะไรพ่อเพิ่นก็แต่งคือกันพ่อกับเราก็แต่งได้ เราใส่สูทเผ่าม้งให้เบิ่งแล้วมื้อนี้
ได้แล้ว
那我讲就做行得了，
เดี๋ยวเพิ่นเพราะว่าอันนี้นะ ใส่แนวมาก มันยังมีตัวพายอีกก็แต่ว่าบ่มัก
โอ้ตัวนี้เครื่องประดับเลยเนาะ
แม่นแหละ
อันนี้เครื่องประดับอันนี้แหละที่ว่ามันแพงๆสุดเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นแสนกับมันแพงนำเครื่องประดับนี่พี่น้องแต่ว่าอันนี้ยังบ่แม่นของแท้ ถ้าเป็นของแท้นี่โอ้แพงเป็นเงินแท้เนาะ
เออ
ถ้าของแท้ก็เงินแหละ
เงินโอ้
เงินเมื่อแหละอันนี้มันยังอันนี้บ่แม่นเงินพี่น้องไอ้เป็นของ
อันนี้มัน ของแท้อ๋อนี่นะ
ฮะ
อันนี้มันของแท้
อันนี้ก็ของแท้แต่
ตัวนี้บ่แม่นตัวนี้
ตัวนี้บ่แม่น
เออตัวนี้
ตัวนี้แม่นแต่
เออตัวนี้ของแท้อ๋อ
โอ้ตัวของแท้เดี๋ยวว่าเพื่อนให้เบิ่งไกล
อันนี้เงินบาท
แต่ว่าตัวน้ำคอนี่บ่แม่นของแท้เนาะ
บ่แม่น
เออ
ตัวน้ำคอนี่เป็นของ
ของ ของแท้นี่มันเข้านี่
โอ้ เดี๋ยวอันนั้นไม่ของแท้เพิ่นแม่นรวยเลยอะเพิ่น
อันนี้ ของแท้เลยเป็นเงินพี่น้องเอ้ยเป็นเหรียญเป็นเงินใส่เงินได้ เงิน
แต่เก่าเรามีแต่ซ่องอันนี้ซ่องอันนี้เพิ่นเอาเป็นเงินนะ
ของแท้
อันนี้นี่ของแท้บอนผ้ามัดแอวนี่
อืม
นี่แม่นของ
แต่อยู่น้ำคอนี่บ่แม่น อยู่น้ำคอนี่ของอันนี้ประดับ ยังบ่แท้ปานใด
ไป
ไปทางนอกบัดนี้ เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้งามขนาดออกมาหาแสงสว่างแห่งงาม พุ่น
จ้ะ
โอเคมีแต่โตงามๆมีแต่คนงามๆ มีหลายสีเลยที่จริงเรามีทั้งมีสีเขียวแล้วก็สีออกชมพูสีแดงก็มีเนาะ สูตรเผ่ามง
บ่งามอยู่ผู้เดียวติ
มีหลายแบบเลยพี่น้องเนี่ย หลายแบบให้เลือกเลยแต่ว่าเขาเจ้ามักสีฟ้าสีน้ำเงินน้องไมกี้ก็มักสีนี้ ก็เลยได้สีนี้มา
อันนี้ นั่นเมื่อกี้สีใดตัวนี้
อันนี้แหละสุดที่ว่าอันค่อยพาไปซื้อ
ตัวนี้นะ200,000
อันเดียวกันเลยนะบ่คนละอันแต่
คนละอย่าง
คนละอย่างเนาะ
ตัวนี้ยกคันตัวนี้ยกแล้วบ่มีอันนี้ลาย
ของข่อยนี่ อัญมณีของแท้ อัญมณี
<laughs> ของแท้เพิ่นว่า
สีเขียว
<laughs> โอ้งามขนาดเลย งามงามเวลาน้องแต่งตัวเต็มที่เต็มยศก็งามอีกแบบนะ
ยังบ่ได้แต่งหน้า
ยังไม่ได้แต่งหน้าด้วยนี่เนาะโอ้ขนาดหน้าสดๆขนาดหน้าสดๆก็ยังขาวก็ยังงามพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นคิดว่ากับเจ้าอันแต่งหน้าแล้วเจ้าทาแต่ลิปสติกทาแต่ปากซื่อๆเนาะที่เหลือเป็นหน้าธรรมชาติเลย
ทาแต่ปากเอง
ก็ยังงามเนาะคันแต่งหน้าเข้าไปจักสิซ้ำได้จื้อบ่ได้คือรูปนั้นไอ้จื้อเจ้าบ่ได้ไอ้คิดว่าเป็นหมู่เจ้ามาใส่แล้วถ่ายรูปนำสิเจ้าซะดอก
บ่แม่นเลย
บ่แม่นเนาะเป็นรูปของน้องนั่นเอง เบิ่งใกล้ๆเลย
อืม
<laughs> งามขนาดเลย beautiful girl พี่น้อง
ดึงไปเลย
แล้วอาหารได้ใส่สุดได้สุดมงสุดอย่างมาหาก็ได้ใส่ปีแรกก็จะฟ้าให้เขาลักไปได้ <laughs> บุญกินเจียงมากเขาลักเอาไปแล้วแล้วล่ะ หมายถึงลักคนนะ
อ่า
<laughs>
บ่แล้ว
บ่แล้วเขาลักเอาไปบ่แล้ว
ยังบ่ฟ้าให้ลักเนาะ
นั่นน่ะ
ยังบ่พร้อมบ่
บ่ของ
โดนๆก่อนอายุหลายๆอันพร้อมก่อน แล้วจังเอาแล้วจังงั้นอย่าฟ้าให้เขามาลักเอาเด้อ
ด้วย
<laughs> อายุยังน้อยอยู่20 ปีจังเอาก็ได้
25 26
เพราะว่ายุคสมัยนี้มันบ่คือเก่าแล้วพี่น้องสมัยก่อนแล้วก็เจ้าบอกว่าอายุ20 ปีขึ้นไปเขาเจ้าว่าเฒ่า ย่านเขาบ่เอาย่านผู้บ่าวหันบ่เอาย่านผู้บ่าวมันตีว่าอายุหลายโพดแท้จริงแล้ว20 ปีแล้วก็ยังน้อยอยู่หั่นแหละแต่ว่าเขาเจ้าสินิยมเอากันตั้งแต่อายุยังน้อยตั้งแต่อายุอัน14 15 ปีบางคนก็12 ปีก็มี
ได้แล้ว
เอาผัวเนาะ
ไล่ลูกเที่ยวไล่ลูกคน
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศน้องๆเพื่อนนั่นใส่ชุดเผ่าม้งให้เพื่อนก็เป็นโอกาสดีขนาดเลยบ่เพื่อนได้มาเห็นได้มาเบิ่งน้องใส่ให้เบิ่งเลยมื้อนี้
น่าบ่ต้องท้ายเสื้อน่ะเอาบ่ต้องท้ายเสื้อน่ะเฮียนเสื้อน่ะ
เอาเบิ่งไปเอา
เขาเต้นได้ก็
แบบนี้คือว่าแบบนี้แหละนี่
เออเขาเต้นแบบนี้นะ เขาเต้นแบบ เอ้า เดี๋ยวจะได้เลย
แบบนี้แบบ
เขาเต้นแบบ
นี้
เอ้า เออจะได้
แบบนี้แล้วก็แบบนี้
อย่าง เต้นยาวเนาะ
เนาะ
โอ้ยน้อย เออเนี่ยมันไม่ใช่ โอ้ย โอ้ยmình cái mũi đâu à. Ừ,
เอาเลยมอไนก็เต้นเลยเต้นเริ่มกันเลย
เข้ามาออกผู้เดียวมันมีนะบุ เนาะเข้ามาออกผู้เดียวยังมีบ่หัวนะ แต่ว่าเขายังเต้นท่าเก่าคือเด้ เขายังเต้นท่าเก่าคือจ้ะ
Mẹ cái này mẹ nói có thấy nó qua nói qua nói rồi từ qua đi cho.
ก็สองคนเฮ็ดคือมัน คนหนึ่งเราก็เฮ็ดสองคนสิเป็นหยัง
สิเจ้าก็เต้นไปเลยแหละเอาอะไรก็เต้นไปเลยบ่เข้ากันก็อย่ามัน
Again, then.
โอ้เขาเบิ่ง
ค่อยเบิ่งบ่ อ้ายค่อยบ่
บอกกาเซียมาเต้นแล้วกาเซียเต้นงาม เต้น
เป็นแบบนั้น
เขานั่งลง เขาบ่อยากนั่ง เขาบ่อยากนั่ง
คือบ่ใส่ดีๆท้องตีนน่ะแม่สิ
ไปไป ไป เข้ามาเฮ็ดตัวนี้นะเขาบ่กล้าเฮ็ด ไอ้เหมือนประธานเลย เรายังบ่ทันได้เข้าสะดอกไปเที่ยว